สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกท่านสวัสดีแฟนคลับทุกคนนะคะได้แนวทางมาแล้วเย็นจิตปวิกจะเขียนให้ท่านเลยนะคะเพราะว่าไม่ต้องพูดมากอะไรเลยนะคะเพราะว่าเย็นจิตจะ ลงให้ท่านรีบลงให้ท่านท่านจะได้ไปหาซื้อเอาไว้นะคะ งวดประจำวันที่ สิบหกนะคะ งวดประจำวันที่สิบหกตุลาค่ะ เขียนให้เลยนะคะจะได้ สาวดำจะไม่ลงมากนะนะคะคลิปนะคะ สิบหกตุลาคมค่ะ เขียนตัวใหญ่ๆเลยนะคะ สิบหกตุลาคมค่ะ ขอโทษจ้ะ ปู่ในป่าช้านะคะ นะคะงวดที่แล้วของ งวดที่แล้วของปู่ในป่าช้าก็เข้าเต็มๆนะคะ ซึ่งสาวดำให้ดูไปหลายหลายรอบแล้วเนาะเออให้ดูไปนั่นแหละเนาะ นี่ก็คือ งวดประจำวันที่หนึ่งตุลาคมนะคะปู่ในป่าช้าให้มา หกศูนย์เจ็ดล่างเจ็ดห้านะคะบนล่างก็จะมีหกศูนย์ หกเจ็ด ศูนย์เจ็ดและห้าหกก็เข้าที่ห้าหกนะคะเลขออกหกห้าเข้าตัวกลับนะคะแล้วก็ศูนย์ห้าเจ็ดห้าทีนี้งวดนี้ท่านให้มาแล้วนะคะท่านให้มาแล้วสำหรับปู่ในป่าช้าค่ะ ให้มาแล้วเราก็มาตามกันต่อเลยนะคะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะให้ให้มาแล้วเราก็รีบ ให้เลยนะคะ อุ้ยทำไมมันเป็นไรละมันเป็นไม่ชัดอย่างนี้ละกล้อง เออ สามตัวบนนะคะท่านให้มาแล้วเราก็ วันนี้ท่านให้มาสามเก้าหกนะคะ ปู่ในป่าช้าค่ะ เอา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  <laughs> ไปไหนลุง เก้าสามเก้าหก ค่ะเดี๋ยวลุง แล้วก็มาขีดเส้นให้ โอ้ยลูกสาวแม่ไปไหน เนี่ยเนี่ยเนี่ยโอ้ยลูกสาวนั่นก็ดิกหางแวบๆอยู่นี่ เดี๋ยวลูกเดี๋ยวแม่ขีดเส้นนี้ก่อนเนาะลูกเนาะ อืมไม้บรรทัดก็ไม่เจอไม่รู้ว่าจะวางไว้ตรงไหนแล้วอ่ะ เดี๋ยวลูกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ่า เรียบร้อยค่ะ เอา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  นี่นะคะเรียบร้อยนะคะ ปู่ในป่าจะให้มาในงวดนี้นะคะ อันนี้งวดนี้ค่ะแคปหน้าจอไปเลยนะคะ แคปหน้าจอไปเลยค่ะงวดประจำวันที่สิบหกตุลาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ปู่ในป่าช้าสามตัวบนให้มาที่เก้าสามหกล่างเจ็ดศูนย์ค่ะ เก้าสามหกล่างเจ็ดศูนย์นะคะ เก้าสาม เก้าหก สามหกศูนย์เก้า สามเจ็ดเจ็ดเก้านี่เป็นเลขปู่ในป่าช้าอันนี้คืองวดที่ผ่านมานะคะ งวดที่ผ่านมาหนึ่งตุลาคม หนึ่งตุลาคมเข้าตัวกลับนะคะ หนึ่งตุลาคมเข้าตัวกลับจ้ะ อันนี้ของงวดวันที่สิบหก สิบหกตุลาคมที่จะถึงนี้แคปหน้าจอไว้เลยนะคะ อ่ะ จะได้ไม่เป็นขั้นเสียเวลานะคะ อ่าสาวน้ำก็จะลงให้ท่านต่อเลยนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะแนวทางที่ได้มาสาวดำก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าจะออกหรือไม่ออกนะคะถ้าท่านชอบท่านก็จัดขัดท่านก็เลื่อนผ่านนะคะ ขอกำลังแรงใจคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะคะฝากกดไลค์กดแชร์ช่องเย็นจิต พารวยด้วยนะคะ แล้วก็นี่ก็คือเลขแนวทางจากปู่นาโค งวดที่ผ่านมาเลขท่านก็เข้านะคะปู่นาโคนะคะ อ่ะปู่นาโคก็ให้มาแล้วอ้าวเพราะว่า เอฟ ซี บอกว่าให้ เอาหลักฐานให้ดูทุกๆปู่ที่ให้มานะคะ อ่าเนี่ยค่ะงวดประจำวันที่ งวดประจำวันที่ อ่า <laughs> จะลุกไป ตื่นนอนแล้วล่ะลูกนี่ค่ะ งวดวันที่หนึ่งตุลาหนึ่งตุลาก็เข้าตามนี้นะคะเนี่ยเนี่ยเลขปู่นาโคนะคะ เข้าตามนี้กับปู่นาโค นะคะที่ท่านให้มานะคะเก้าห้าเจ็ดเก้าห้า เก้าเจ็ดศูนย์แปดนะคะแล้วก็ห้าเจ็ดเก้าศูนย์เจ็ดศูนย์แปดเก้าเนี่ยนะคะของท่านเข้าสองตัวบนเอ้ยขอโทษสองสองตัวล่างสองตัวล่างออกห้าเก้าแต่ของท่านเข้าตัวกลับนะคะ เข้าเก้าห้าก็ถือว่าเข้าเนาะนี่คือเลขของปู่นาโคแล้วงวดนี้สิบหก ตุลาท่านให้มาแล้วค่ะห้าแปดสาม เก้าสี่ห้าแปดสามเก้าสี่นะคะ ห้าแปดสามเก้าสี่ก็มี ห้าแปดห้าสามแปดสามเก้าสามสี่ห้าและเก้าแปด นะคะงวดใหม่นะคะงวดใหม่ค่ะ งวดใหม่ปู่นาโคแล้วก็ปู่ในป่าช้าก็คือตามนี้นะคะ ปู่ในป่าช้าก็ค่ะงวดที่ผ่านมาเข้าห้าเก้างวดนี้ให้มาแล้วนะคะตามนี้นะคะ โอ้ยยาย่านี่ปู่นาโคคลิปนี้มีปู่นาโคนะคะเอาไว้เถอะไปลูก ยาย่า อืม อ่ะนี่ค่ะ ขอทุกท่านโชคดีจ้าในงวดนี้ค่ะ